สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่
ับ
อีกทีหนึ่งนะ
ะ
มาที่พี่เมย์ก่อนเลยค่ะเป็นไงบ้างในที่สุด เราก็มาถึงวันที่
ในที่สุดใช่
on air แล้ว
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนที่มีการ on air ครั้งแรกก็จะมีความแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยการเดินทางมาถึงจุด ระหว่างทางและเราชอบการเดินทางมาตลอดทุกครั้งเนาะพอมันถึงจุดที่เราเริ่มแบบ on air ทุกคนดูมันเหมือนระหว่างทางกึ่งกลางของเส้นเรื่องแล้วเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นและอยากให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็อยากรู้ว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ
คล้ายๆกันนะครับคือ ไม่ว่าเราจะตัดมาดูโพสต์มันมากี่สิบกี่ร้อยครั้งนะครับแต่วันที่อยู่ในโรงที่ฉาย EP 1ด้วยกันเนี่ยมันจะแบบ มันจะมีความตื่นเต้นและสนุกขึ้นสำหรับผมตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืม อ่ะรอบนี้เรียกว่าเราก็กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม แล้วก็แฟนๆก็ให้การ support แบบว่าบัตรโซเอาอยากให้พี่เมย์ขอบคุณแฟนๆหน่อย
ดีใจมาก ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ตรงนี้เลยนะคะแบบขอบคุณมากๆเลย คือแบบเราก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่เราประกาศขายบัตรเลยค่ะ แล้วพอประกาศมาว่าโซเอาเราก็แบบทุกคนดีใจทีมงานทุกคนดีใจมากๆ เพราะเราก็เต็มที่กันมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ที่สนับสนุนพวกเราจนถึงตอนนี้และสนับสนุนต่อไปนะคะ
เรียกได้ว่าอีเวนต์นี้ก็คือมีแฟนๆอินเตอร์จองตั๋วตรงเพื่อมาดูเล่ย
ใช ค่ะใช่ค่ะ มีแฟนๆ ต่างชาติมาหลายประเทศมากๆ ก็อยากจะขอบคุณแบบแฟนๆ อินเตอร์ทุกคนมามากๆเลยนะคะ ที่บินมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ
มาพูดถึงการกำกับบ้างพี่เนทเป็นยังไงบ้างผลงานชิ้นนี้ มันมีอะไรที่แบบพิเศษขึ้นจากตอน เรื่องที่แล้วไหม
โอเค สำหรับผมพูดได้เต็มปากว่ายากที่สุดเท่าที่เคยทำมาครับเพราะว่ามันใต้น้ำด้วยหนึ่งแล้วก็พอมันไปอยู่ที่เกาะ คือใช้วิธีการถ่ายที่ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพในเวลานานมากเลยครับเพราะฉะนั้นมันปรับหลายอย่างเวลาถ่ายนานขึ้นหรือการจัดการมันยากขึ้นหมดเลยครับก็อยากให้ติดตาม ในส่วนของทุกๆภาคของเราเลยว่ามันมันมากเลยครับ
แล้วกับฟอร์ดพีทนะคะเคมีของเขาเรื่องนี้มันแบบมีคุณขนาดไหนในสายตาของผู้กำกับอย่างเราแล้ว
คือต้องบอกว่าเราสนิทมากขึ้นจาก Love in the Air มาพอสมควรนะครับแต่พอมาถึงเรื่องนี้ก็บางทีดูไปแล้วก็เวลาเรานั่งดูมอเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
บางทีลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่านี่คือกำลังแสดงอยู่อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้หมายเรื่องนั้นอย่างนั้นอย่างเดียวแต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่าเวลาเราไปอยู่ในบรรยากาศนั้นนะครับที่มีทะเลนู่นนี่นั่นหรือว่าตัวฟอร์ดเองที่อยู่ใน
อืม
ทะเลอยู่ในเกาะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นคนที่นั่นเลยอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
อ่ะส่วนพี่เมย์ล่ะคะเป็นยังไงกับการที่แบบครั้งแรกที่แบบว่าขึ้นมากำกับด้วยแล้วก็ แถมซีนใต้น้ำก็ลงไปคุมเองเลย
วิตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆซีนใต้น้ำเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราซ้อมกันมาเยอะมาก ซ้อมในสระด้วยซ้อมก่อนจะลงทะเลจริง แล้วพอลงทะเลจริงเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่า มันมีความยากหลายอย่าง มันมีทั้งแบบพายุเข้า มีตะกอนมีหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วน้องจะต้องแบบว่าทำการแสดงใต้ทะเลโดยที่น้องไม่สามารถขึ้นมาได้ มันก็เลยเป็นความยากในส่วนนี้ ซึ่งพอมันออกมาแล้ว เรารู้สึกว่าเราชอบมันมากๆค่ะ ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มค่ามากๆที่ลงไปค่ะ
ใช่คุ้มค่าครับ
ในฐานะนักเขียนด้วยส่วนหนึ่งพอเราลงไปเรารู้สึกว่ามันแบบเป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมคะ
ยิ่งกว่าที่ตั้งใจไว้อีกค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเขียนอะเราไปเรียนมาแล้วเพื่อที่จะได้รู้คือต้องบอกก่อนว่าเมย์อะเรียนดำน้ำรอบเนี้ยเพราะว่าอยากจะเข้าใจความรู้สึกของมหาสมุทรว่าทำไมเขาถึงรักใต้ทะเล เราก็เลยอยากจะรู้ทุกๆอย่างทุกๆขั้นตอนก่อนที่จะมีการถ่ายทำเราก็เลยไปเรียนด้วย แต่พอวันที่เราได้ลงทะเลจริง เรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่กว่านั้นมันทะเลมันกว้างใหญ่กว่านั้น แล้วก็ให้รู้เหตุผลว่าทำไมมหาสมุทรถึงรักทะเลมากๆ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าทุ่มงบ เยอะพอสมควรเลยไหมคะ
ก็เยอะเยอะค่ะ
อ่า
จบแล้วฮะ
เยอะค่ะจบค่ะ
มีซีนไหนไหมที่ว่าแบบว่าอยากแบบว่า spoil แฟนๆสักหน่อยว่าแบบซีนนี้เป็นซีนที่เรารู้สึกว่าโอ้แบบอยากให้แฟนๆได้ชมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่เนยไหม
มัน
ให้พี่เนซีนหนึ่งพี่เมย์ซีนหนึ่ง
โอเคคนละซีนเลยครับ คือของผมถ้าพูดอยากให้เห็นทะเลก็คงเป็นเรือ ทุกซีนที่เป็นเรือครับ เพราะว่ามันหนึ่งคือมันถ่ายทำยากด้วย แล้วก็ในการถ่ายทำยากน้องทั้งฟอร์ดและพีททำการบ้านมาได้ดีมาเลยแบบ เราไม่ได้ต้องถ่ายหลาย take มาก เพราะว่าแค่ take เดียวก็ยากมากพอแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อยากให้ดูซีนเรือต่างๆเลยครับ
ก็ถ้าพี่เนเป็นเรืองั้นขอเป็นใต้น้ำแล้วกันค่ะ <laughs> เราจะได้มีบนบกแล้วเราก็จะมีใต้น้ำก็อยากให้ดูซีนใต้น้ำทุกซีนกันค่ะ เพราะว่ามันใช้ความพยายามหนักมากในการที่จะแบบลงไป ไม่ว่าจะเป็น free dive หรือสกูบ้าก็ตาม เพราะว่าทุกครั้งอ่ะเราลงได้ dive ละประมาณ 45-1 ชั่วโมง มันลงได้แค่นั้นจริงๆ หมายความว่าใน1ชั่วโมงนั้นเราต้องทำให้ได้ทั้งแบบ
ให้ได้ครบช็อตว่างั้นเถอะ
ให้ทุกๆช็อตใช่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 เพราะฉะนั้นแล้วการลงหนึ่งครั้งมันใช้พลังงานเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกัน เพราะว่าน้องๆทุ่มเทมากๆจริงๆค่ะ
เขาทุกคนก็พูดถึงซีนทะเลไหนให้ทั้งคู่ลองพูดถึงซีนที่ตัวเองต้องลงไปหน่อยสิคะเป็นการถ่ายทำยังไงบ้างเริ่มจากฟอร์ดก่อนก็ได้
ได้ครับที่จริงซีนแรกที่เราลงทะเลไปเลยคือซีนใน trailer ครับเป็นซีนช่วยชีวิต ซีนนั้นซึ่งเป็นซีนที่อย่างที่เมย์บอกว่าเราซ้อมกันมาเยอะมากเพราะว่าเป็นซีนที่อันตรายด้วยเพราะพี่พีทที่เป็นต้องรักเนี่ยก็ต้องแบบเขาต้องกลัวจริงๆเหมือน panic อยู่ใต้น้ำจริงๆแล้วเราเองที่อยู่รอบๆหรือ safety ก็ไม่รู้ว่าบางทีถึงเราจะมีโค้ชว่าเอออันเนี้ยคือไม่ไหวจริงๆแต่ว่าบางทีก็กลัวว่าเขาจะลืมว่าอันเนี้ยคือโค้ชที่ต้องทำถ้าเขาไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลา พอเล่นจริงๆครับก็ต้อง save พี่พีทตลอด มันก็เลยอันตรายแล้วก็เป็นห่วงเขามากแต่สุดท้ายก็ออกมาได้ดีแล้วก็สวยมากๆซึ่งผมเห็นซีนนั้นแล้วก็
ใช่
ภูมิใจมากๆครับ
ใช่ครับก็น่าจะเป็นซีนที่ต่อกันเพราะว่าผมมานั่งคิดว่าแบบซีนที่เป็นซีนจูบกันใต้น้ำน่าจะเป็นซีนที่ยากที่สุดครับเพราะว่าอย่างแรกก็คือเหมือนเราจะต้องถอดตัว regulator ของการหายใจแล้วก็รวมถึงต้องถอดตัวแว่นด้วยซึ่งสองอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นเทคนิคที่ต้องใช้สำหรับการขอใบอนุญาตดำน้ำอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็เรียกได้ว่าโชคดีที่มีคุณครูแล้วก็พี่ทุกคนที่เป็น professional คอย support เราตลอดในตลอดการถ่ายทำเพราะว่าทุกคนเห็นว่าถึงแม้ว่าแบบซีนที่ออกมาครับมันจะเป็นซีนที่ต่อกัน
อือฮึ
หลายๆนาทีแต่ว่าพอถึงเวลาการถ่ายจริงๆอะครับเราจะต้องเหมือน manage คุยกันก่อนตั้งแต่บนเรือว่าลงไปเราจะถ่ายซอยกันยังไงพอลงไปถ่ายใต้น้ำปุ๊บ
อือฮึ
เป็นซีน panic หรือว่าซีนดราม่าครับผมจะต้องแบบถ่ายแค่ช่วงแรกก่อน แล้วก็อันที่สองค่อยเป็นฟอร์ดเข้ามานับเป็น
จำไป
อืม
สองแล้วค่อย
เรื่อย
อืม
ตัดซอยเป็นจูบหรือแบบเอาแว่นออกซึ่งแบบสมมุติว่าผมถ่ายอยู่ฟอร์ดต้องรอหรือว่าถ้าเกิดผมถ่ายอยู่
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าฟอร์ดถ่ายอยู่ผมก็ต้องรอเหมือนกันซึ่งจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่นานมากๆก็คือผมถอดแว่นเพราะว่าต้องใช้แว่นของผมเนี่ยให้ฟอร์ดถ่ายเป็น
ๆใช่
POV
POV
อยู่
เสร็จแล้วก็เหมือนพอถอดแว่นมาครับทุกคนเหมือนกับว่าเราสายตาสั้นเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่าพี่ผู้ช่วยครับเขาอยากให้เราทำอะไรต่อผมก็ลืมตาอย่างนั้นจำได้ว่านานมากจนแบบขึ้นมาพี่ก็บอกว่าแบบพี่ก็ลืมไปเลยว่าจะต้องใช้แว่นพีทอะถ่ายแล้วจริงๆเราพีทสามารถหลับตาได้นะไม่ต้องลืมตาก็ได้แต่ผมว่าลืมตาอยู่ตลอดจนแบบพี่เขาจะเขียนกระดานบอกใต้น้ำก็ไม่ทันแล้ว
อืม
เขาเลยบอกแบบเก่งมากที่ลืมตาได้ตลอดเพราะว่า
อืม
จริงแล้วทุกคนเราสามารถลืมตาใต้น้ำได้ครับแต่ว่าจะ
ใช่
อืม
ต้องแบบฝึกนิดนึงใช่ครับแต่ก็โชคดีที่ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
อืม
เรียกได้ว่าเราก็จะได้เห็นซีนสวยๆของทะเลไทยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
อาจ จะพลาดไม่ได้เลยสำหรับ Me Mind Y เราก็ต้องพูดว่า ฉาก NC ก็ถือว่าเป็นยืนหนึ่งอยู่ในวงการ
อุ๊ย
อยากให้พี่เมย์พูดหน่อยว่าแบบรอบนี้เราจะเห็น ความจิ้นความฟินในระดับไหนคะ
เราใช้คำว่าครบรสดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าความรักมันจะต้องมีส่วนประกอบหลาย ๆ อย่าง ผสมเข้ามาเพื่อเป็นแบบว่าให้ครบองค์ประกอบของทุกๆส่วน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย NC หรือฉาก love scene เนี่ยก็เป็นซีนหนึ่งในองค์ประกอบนั้น ซึ่งจะครบรสแค่ไหนก็อยากให้ติดตาม เพราะว่าเราก็มั่นใจระดับหนึ่งว่ามันก็ครบรสมาก ๆ ค่ะ
อ่ะค่ะถ้างั้นสุดท้ายแล้วให้ฝากแฟนๆติดตามซีรีส์หน่อยค่ะเพราะว่า จะเริ่มถึงการเดินทางเริ่มต้นอย่างแท้จริงแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็ความรักของต้องรักกับมหาสมุทรกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาต้องรักมหาสมุทรด้วยกันค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลา4 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และสามารถรับชมย้อนหลังเวอร์ชั่นออนไลน์ได้ที่ iQIYI หรือเว็บ iq.com ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ับ